ตลาดสายใต้เก่าย่านปิ่นเกล้า เดิมทีสถานที่แห่งนี้ใช้เป็นสถานีขนส่งรถโดยสารที่จะเดินทางไปในพื้นที่ภาคใต้ แต่เมื่อการใช้บริการของประชาชนเพิ่มมากขึ้น พื้นที่แห่งนี้จึงคับแคบลง จนต้องย้ายไปอยู่ที่ย่านตลิ่งชัน วันนี้กรุงเทพมหานครได้พัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นตลาดนัดเพื่อรองรับผู้ค้าจากคลองถม ปัจจุบันตลาดสายใต้เก่ามีอดีตผู้ค้าจากคลองหลอดรวมตัวกันอยู่ก่อนแล้วกว่า 7 เดือน หลังกรุงเทพมหานครเข้าจัดระเบียบตลาดคลองหลอดไปก่อนหน้านี้ โดยตลาดแห่งนี้เปิดขายสินค้าทุกวันตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา ตลาดแห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างห้องน้ำและที่จอดรถ ซึ่งยังสามารถรองรับผู้ค้าจากคลองถมได้อีกถึง 3,000 แผงค้า
ก็ประมาณตอนนี้คือหลักๆก็มีจะเป็นประเภทหัวหน้ากลุ่ม หรือเป็นหัวหน้าสายที่แบบมาคุยมาเจรจา แล้วก็มีมาบ้างที่มาติดต่อไว้แล้ว ที่จะพร้อมลงขายช่วงประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อีกหนึ่งตลาดที่กรุงเทพมหานครจัดไว้รองรับ อีกแห่งที่ได้รับความสนใจจากผู้ค้า คือตลาดสายใต้เซ็นเตอร์ ตั้งอยู่ภายในสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ย่านตลิ่งชัน ก็มีความพร้อมรองรับผู้ค้าจากคลองถมได้อีกไม่น้อยกว่า 3,000 แผง จุดนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากผู้ค้าจากคลองถมเป็นอย่างมาก เพราะมีการคมนาคมขนส่งที่สะดวก
พื้นที่ตรงนี้มันพร้อมเพรียงอยู่แล้ว เพราะพื้นที่เรากว้างมีประมาณ30 กว่าไร่อะค่ะทำเป็นตลาดประมาณ15 ไร่ และตั้งแต่ที่ว่าคลองถมคลองหลอดย้ายมา มันก็ยังมีพื้นที่รองรับตลาดอื่นๆได้อีก
อีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความสนใจจากผู้ค้าไม่แพ้กัน คือตลาดบริเวณหลังห้างสรรพสินค้าพาต้าปิ่นเกล้า ปังคลองหลอดหรือนายสมเด็จเย็นลำยอง อดีตผู้ค้าจากคลองหลอด ที่ได้รับความเอื้อเฟื้อพื้นที่จากห้างสรรพสินค้า จัดตลาดนัดขึ้นรวบรวมเหล่าผู้ค้าจากคลองหลอด ที่วันนี้พร้อมยินดีต้อนรับเหล่าบรรดาผู้ค้าจากคลองถม เข้ามาอยู่รวมกัน โดยมั่นใจหากผู้ค้าเข้ามารวมกลุ่มกันมากขึ้น ตลาดแห่งนี้ก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีได้อีกมาก
ที่ห้างเนี่ยท่านผู้ใหญ่ใจดี ยินดีต้อนรับแล้วก็สนองนโยบายของกทมโดยการที่ว่าแม่ค้าไม่ว่าที่คลองถมหรือที่ไหนก็แล้วแต่ให้มาจำหน่ายที่นี่ได้เลยโดยไม่ต้องเสียค่าจองอะไรทั้งสิ้น แล้วรองรับได้ถึง1,000 เจ้า
ทั้ง 3 ตลาดนี้เป็นเพียงบางส่วนของพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครจัดเตรียมไว้ให้ผู้ค้าคลองถม ยังมีอีก 8 พื้นที่ที่กรุงเทพมหานครจัดไว้รองรับผู้ค้าคลองถม รวมจำนวนแผงที่รองรับผู้ค้าทั้ง 11 ตลาด 12,444 แผง โดยกรุงเทพมหานครได้เจรจาและกำชับผู้ประกอบการเจ้าของพื้นที่ ให้ดูแลผู้ค้าให้เป็นไปตามที่ทำข้อตกลงไว้กับกรุงเทพมหานคร